ตลอด 4 ปีมานี้นะคะ เพลงไหนร้องยากที่สุด ระหว่างเป๊ะกับฉันคนเก่า
ฉันคนเก่าครับ
ฉันคนเก่ากับรักกันวันเดียว
รักกันวันเดียวครับ
รักกันวันเดียวกับเขามาก่อน
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับมังคุด
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับ My Treasure
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับอู้
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับส้มตำ
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับ Bad Company
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับขิดไหมล่ะ
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับ I Got Magic
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับ 1987
เขามาก่อนครับ
เขามาก่อนกับ Still With You
เขามาก่อนครับผมเลือกจากตอนอยู่ในห้องอัดทั้งหมดเลยครับ คือมันผมว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่ผมเครียดที่สุดตอนอัด
ไม่จำเป็นต้องคิดจะพยายามมาผิดหวังปล่อยวันพรุ่งนี้กันมีกันจินตนาการไม่เป็นไรถ้าเธอจะเดินออกไปและไม่มีการหันหลังขอไปแค่มองตาเธอสักครั้งก่อนตอนเช้าส่งข้อความใน IG